สามารถต่างๆได้การุณ
วัดดอนใหญ่
มาอุ
วันนี้วันอาสาฬหะนะ
ประมาณห้าสิบเหรียญนะ อ่าเป็นเหรียญลง
เราอยู่ที่วัดดอนใหญ่ วันนี้รู้สึกมีความรู้สึกว่าคนเยอะมาก ภายในวัดก็มีของขายอยู่นะมีร้านกาแฟ ร้านขนม เอ๊ะ ให้อาหารปลาคาร์ฟ ตรงนี้มีให้อาหารปลาคาร์ฟนะ ไปดูกัน เออ โอเคนะ เห็นไหมเย็นไหมนี่ ถ่ายรูป ไม่มาอย่างนี้ เออได้มองเห็นน้ำตก
มาที่หลังตอนคู่หนึ่ง รอเป็นชุดนะครับให้ชุดแรกเสร็จก่อน นะครับการกรวดน้ำนะพระว่ายะถาก็เทน้ำให้หลังนี้ครับเนื่องในวันสำคัญด้วย นะครับก็
ตรงนี้มีรถรับส่งไปชมตรงลานพญานาคนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะ หน้าโบสถ์ หน้าโบสถ์ก็จะเหมือนมีก๊อปไว้ให้ถ่ายรูปนะ ก็สวยอยู่ ตรงนู้นจะเป็นองค์พุทธจันทร์โต เส้นทางสู่บันไดแก้วบันไดเงินบันไดทอง
บูชาพระไตรได้นะคะ ถวายหลวงพ่อใจดีตามกำลังศรัทธา
ไหนแล้วเตาแรกตลอดผัดมันด้วย มีคนพาบ้าเอาเพียงขอให้พี่ชายที่นอนปีความโชคดีขอเหรียญหลวงพ่อรวย ป๋าจัดไป ตามกุฏิสงฆ์ร่วมกันสององค์โอ้โหถูกใจน้องเหลือเกินแบบนี้ เอาใส่ตู้หน่อยอ่านี่นี่อันนี้ ต้องจดเองนะผู้ใหญ่ให้เราจดได้ทำบุญครบทุกบาททุกตังค์ในตู้บริจาคนะในการเช่าวัตถุมงคลแล้วก็ในการทำบุญของเราก็จะได้สร้างกุฏิสงฆ์สร้างลานธรรมสร้างพระนอนร่วมกันนะ วันนี้ขอให้ อ่าอนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่ได้
มานะฮะ ที่ข้างหลังเดี๋ยว
อ่าอย่าลืมนะพี่น้องจ๋าร้านค้าอยู่
นะ
ในส่วนพี่น้องที่ เติมเพิ่มเติมเข้าสู่ลานบุญ เราก็จะได้รับโอกาสสวยงามแน่ นะ อ๋อ รุ่นรวยวัดตะโกรุ่นรวยพันล้านนั่งคาน
นี่คือโมเดลที่
เหรียญละหนึ่งร้อยสร้างกุฏิสงฆ์ร่วมกันเข้าวัดกัน
เขาจะสร้างต่อตรงลาน วังพญานาค
นะแบบนี้นะเพราะว่าลุงปานได้เช่ามาจากวัดตะโก
เดี๋ยวเราสักครู่นะเห็นท่านเดินอยู่นะครับ
นะมามอบให้กับวัดดอนใหญ่ในการสร้างกุฏิ
ท่านเดินไปแล้วนะครับ
มาดูว่าเขาเรียกนั่งคานรวยพันล้านแบบนี้นั่งคาน
ตรงนี้มีพระคุณเจ้านะที่
นี่นั่งคานเนื้อ
ท่านมารับประจำจุด
อันนี้ก็เสร็จไปบางส่วน
โลหะทองคำ
นะครับก็กราบนมัสการ
รวยพัน
ตรงต่อไปก็คือนี่ที่จะทำตรงนู้นเป็นพระนอน
พระคุณเจ้านะครับ ที่จะมารับสังฆทาน
ทำบุญสร้าง
ของ
พระพุทธไสยาสน์
กุฏิสงฆ์ร่วมกันนะ
พระราชทานนะครับเกียรติ
ว้าว
เก็บ